ใช่ไหมกาฟิล อย่ามาขโมยซีนมึงกระโดดขึ้นมาเนี่ยคอนเทนต์เลยนะ กระโดดขึ้นมานี่กาฟิลเป็นคอนเทนต์เลย ไปชบ เย่จะเริ่มการ นะจั่วการ์ดหนึ่งใบ
ไป
ไล่พลซากดาวเคราะห์กิลุช
เข้ามาเข้ามา
จั่วหนึ่ง
ขอโทษครับพี่กับ
ผ่านแล้วจ้ะ
เข้าเดินจั่ว
ไข่พี่ ขอโทษพี่กับฟิ
ไล่วิงเกาเบฟ
เรียกเองกลับไป
ว้าว
ควิกชิล
ฟิฟิ
ไอ้ตุกิโนอยู่ไม่วน
เก้าวิงเกาเบฟ
เจียมันเลี้ยงหมา
แล้วแมวอ่ะ
เลี้ยงคนเลี้ยงหมา
โจมตีแวนการ์ด
เท่าไหร่
16,000 ฮิต2สกิลเลย
16,000เข้ามาก็ได้อะเข้ามาเข้ามา
ไลท์เช็ค
เอาเมเทคเฮือ
สกิลแวนการ์ด เปิดเกตดิบบัสเตอร์หนึ่งใบ
Blaster Blade is Blaster Blaster
มาเจตี้หลอดบัสเตอร์
วันมันข้างแน่เลย แต่มันจะวิ่งกัดไอ้ผมละ
สกิลเรียกการ์ด เปิดเกต หยิบบัสเตอร์เบด
มีเห็บด้วยตรงนี้เอาเห็บออก
XVR
มีด้วย
มีก้อนๆอยู่2-3 ตัว
มันเห็บจริงๆเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเห็บมั้ง
มันกัดอยู่เมื่อวานนะแมวกัด มันอาจจะเป็นรอยเขี้ยว
ใช้ยะ รอยเขี้ยวฝังเข้าไปในคอ
จบเพลินแล้ว
เอาเทิร์นจัว ฮ่าฮ่า ไล่เป็น ตัวนี้ ยามระวังต้องเดินตามใจ ข้อ
โอ้ my gosh โอ้ชาชาชา
skill ครับผมโซบัสตัวเริ่มครับผมโซบัสการที่ชื่อเหมือนตัวเริ่มขอดูใบประสบของเด็กหน่อย จากนั้นเลือกได้ว่าจะเอาไปบายไหม เอาไปบายแล้วกัน บาย
ไปไงอ่ะ
ใช่บายไงตัวนี้บายไง
อู้รายการ
Battle Phase Battle
บอย
10,000
มานี่นอน แล้วแต่เจอทิกเกอร์มัน เข้าเลย
ได้แล้ว ไม่มีอะไรเลย
มันเช็ครอทิกเกอร์
จบเทิร์นครับ
ตัวกลางหนึ่งใบ Stand and draw ไรครับ Buster Dark
บอส
สกิลเมื่อลงสนามเคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
โอ้ย
ฝ่ายเลือกเรียไทยให้หน่อยหนึ่ง
โอ้ย กาฟิล
กาฟิลอย่ากินกินไม่ได้
จากนั้นใช้สกิลของ Buster Dark ครับ
กาฟิลนะครับกาฟิล
อีกฝั่งไม่มีเรียกาศทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบได้รับ
กาฟิลเห็นครับ
ไตร
บวกหนึ่งได้
บวกหนึ่งไตร ไปที่นับพลังหายไปไหนนับพลังหายไปไหน
เข้า วิงสตัน
เกมเอาไป
เคาน์เตอร์บาร์
อยู่บน
ไหน
ใช้บ้างมีก็ใช้บ้าง
มีเลย
โดนลอยไปแล้ว
ก็ตอนเก็บโต๊ะอ่ะวางไว้บนโต๊ะอยู่
เปิดเจ็ด ข้อเกียรหนึ่งหนึ่งใบ
ใครเก็บโต๊ะอ่ะ
ไม่เก็บเดี๋ยวรู้มัน
วางไว้บนโต๊ะอ่ะอยู่ข้างหลังข้างๆว่าครับผม
ไม่นะ
ฮ่าฮ่า
เปิดเจ็ด
ข้างๆ
ไม่มีเกียรหนึ่งเลยสักใบเดียว
มีบ้างข้างหลังอ่ะทางนี้ จับ
ยามจะมาพบเจอทันใจ
โอ้อยู่ในกระเป๋าฉันหรือเปล่าหยิบมาสิ
ในกระเป๋าฉันหรือเปล่า เธอจะมีใจหรือเปล่า
แล้วเหมือนจะหยิบออกมาไม่หมดมั้งของ มีไหม
เธอจะมองมาที่ฉันหรือเปล่า
มีเสื้อ
ในนี่อย่าเปิดไปเจออะไรทุกอย่าง
อ๋อเจอแล้ว
เขาดิ เปิด 5หาเกรด3หนึ่งใบได้แล้ว
ฮ่าฮ่า ใช่ยา
แซนทูรี่การ์ดดราก้อน
แซงทูรี่กับ
โทษพี่โทษพี่แม่เล่นนะฮะ นอนมาครับพี่
จากนั้นทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ เด้ง บลัสเตอร์เบด บัสเตอร์เบดโจมตีเอ้ยบัสเตอร์ดาร์กโจมตี
เอาเดินดาร์กนะครับ เข้ามาเลยไหม
18,000ทวินได
กัดกัดตึกก้อยไง
เฟิร์สเช็ค เช็คกันเช็ค
มึงกอด ฮิลทริกเกอร์ฟื้นฟู1ดาเมจ
นี่เรียงกองมาครับแมวหรือแมวหยิบมาให้
พลังให้แวนการ์ด
ขี้โกงครับขี้โกงครับ
มองไม่เห็นครับมองไม่เห็นครับ
อินสตันโจมตี
อะไร
23,000เมื่อแดมปั๊มหมดเอ้ยเมื่อไม่มีแดมหงายบวก5,000
ป้องกัน ฮ่าฮ่า
ผ่านเธอแล้วอุ้ยลืมใช้เทคนั้นเนี่ย
เอาเลยไปแล้วครับคุณโม
โอ้เศร้าเลย
กินอะไรมา
เอาเลยไม่ยอมใช้เพิ่มผมแล้วนะ
ผ่านเธอ
ตัวการหนึ่งไว้
ราชาสร้างเราโคตร
ไล่ ราชาซากดาวคอบรอนซ์
ราชาบุษดวงดรัน
นะครับทารุงกัน
ฟอนทู
ฟอชวันนี่แหละ ทูดีไหมทูก็ดีนะ
อย่าเลย ตีไม่เข้าหรอก อาเจยืมแสง
เอ้ยแต่โครงกระดูกแรงแล้วเลย
จากนั้นสกิลของบันนะครับครับผมเคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง โซบาร์หนึ่งเปลี่ยนแปลงผล trigger ของ critical trigger และ heal trigger จนกว่าจะจบ turn ของคู่แข่ง
อันนี้เหรอ
ยังไม่เทคไหนบ้างครับ
ใช่ปะ
จากนั้นคอคนนี้
โอ้ย
ใช่แหละ
อ๋อเหลือ
Battle Phase
ยากัดผม
13,000โจมตีใส่แวนการ์ด
ได้เหรอไม่ใช่
ฝั่งนู้นเท่าไหร่ครับ
20,000
ใช่ไหม
แต่ว่าถ้าหากได้เช็คพบการ์ดที่มีชื่อคำว่าซากดาวเคราะห์จะพลังเพิ่มขึ้น10,000
ตัวข้างๆใช่ไหม
ใช่
การด้วยคุยคิว2ได้ครับ
เอาวินได้ ซากดาวเคราะห์
เอ้าเดินมาแล้ว
บวก10,000 second check
มานอนใต้โต๊ะแล้ว
draw trigger พลังให้คนนี้ตัวหนึ่งตริงตริงตริง พลังโจมตี40,000โจมตีใส่ แวนการ์ดเลย
ไม่ป้องกัน ได้แล้ว critical
ไม่มีอะไรจบ turn นะ
stand and draw
อันนี้
ไล่ Sanctuary Guard Dragon
เฮ้ย Sanctuary Guard
เดไว้ เคาน์เตอร์เนี่ยแองเจิลเฟเทอร์
จะเฟสแต่ต้องเริ่มก่อน เริ่มหลังก็ห้าเท่าเดิม
เข้า Buster Blade skill Counter Blast Soul Blast
ชาร์จแบตอยู่ปะ
ไอ้เหี้ย
ไม่มี
ยิงมันยิงสั่งแล้วก็
ยิงแถวหน้าหนึ่งตัว
เออ
หลังจากนั้นเข้าเบซาว Battle Phase
โอ้โห
Sanctuary Guard Dragon โจมตี skill ของเบคาวทำงานครับ เมื่อ Sanctuary Guard โจมตี พลังเพิ่มขึ้น 10,000จนจบ
ไปเอาไป
Battle
หยิบเองหยิบเอง
ดังนั้นถ้า dam ไม่มี dam หงายให้หงายหนึ่ง dam
มีคนโทรมามีคนโทรมา ตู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  ตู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 
จะรู้อ่ะหาโทรศัพท์ไม่เจอ
33,000 skill ของ Sanctuary Guard ครับ van อีกฝ่ายมีเกียร์3บวก1 cri ไม่ใช่บวก1 cri สิ cri กลายเป็น2
เข้ามา
2 cri first check second check
โอ้ยเช็คบอร์ดเชียร์ไอ้หำ
ไม่มี trigger
อะเฮือ อะเฮือ
พวกใดไม่ออก
พวกไหนไม่ออก
พวกคนซวย
skill ครับ counter blast หนึ่ง
ไอ้พวกไม่มีไดไอ้พวกไม่มี trigger
ทิ้งการ์ดบนมือสองใบ
ที่ผ่านแล้วกูแพ้คนไม่มี trigger
ดีที่เช็คได้
มั่นใจคีรอด
มันได้เยอะ
rest rear guard เกียร์หนึ่งแถวหลังสาม
กูต้องมาวัดกับมันเช็คคีรอดเนี่ยนะ
ก็มีแต่คีตายไม่ใช่คีรอด
ลุกขึ้นมาแถวหน้าเพิ่มขึ้น10,000ครับเป็นแถวหน้าเพิ่มขึ้น
ถ้าเช็คคีกูก็รอดแต่นั่นเหรอเป็นไปไม่ได้
เป็นไม่ได้ดิอันนั้นกี่ได้สองได้ปะ
นานี้นานี้นานี้
Sanctuary Guard Dragon โจมตีครับ
ไม่ยอมหรอกนะ perfect guard ฮ่าฮ่า
ไม่ก็ได้คี
Twin drive first check ขี้ได้เข้า trigger
ไปเอ้ย
55พลังเพิ่มขึ้นให้ Blaster Blade 10,000
โอ้แวนลบหนึ่งคลิ
แต่ว่า critical ไม่เพิ่มเพราะว่าต้องไปลบคีที่ van แทน
หนึ่งใบ
ใบที่สองไม่มี
โอ้
trigger
ไม่มีอะไรเลยไม่เช็คฮิวให้สักสองใบ
30,000โจมตีใส่แวนการ์ด
อ่าฮ่าตอนนั้นเท่าไหร่20,000
ไม่ใช่20,000แต่ continue บอกว่าบวก5,000ตามเกียรติหนึ่งถ้าแวนเป็น Sanctuary Guard
โอ้โหแรงกว่าเดิม
55
ลืมบอกเอฟเฟกต์ไม่บอกเอฟเฟกต์ด้วยครับเนี่ยเพิ่งมาชี้ตอนนี้มันเป็นเทคคอนหรือเปล่า
เออบอกเอฟเฟกต์เหรอ ไม่มี trigger
ให้ถามไหมให้ถามพลังไม่ถามเดี๋ยวไม่บอก
เยี่ยมมาก
แล้วจะมีไหม
35,000ครับ
มีที่นับพลังไว้ทำพัดแสงอะไรวะถ้าไม่วาง
38,000
ตอบเธอแล้ว
พะโถแม่งเช็คไม่โม้เลยฝั่งโน้น
ไล่จริงครับฝั่ง ไล่จริงครับฝั่งรอยัลนี่
ตัว ไล่ซากดาวเคราะห์เทพซากดาวเคราะห์บรอนฟอร์ทูได้ไหม
ได้แล้วเลือกไปแล้วนะครับ
ยากเลย
ลงคาร์บาหนึ่ง แสดงสี่ใบบนสุดของเด็ก
ของมึงอะโอ
2 3 4 6
แต่อันนี้กูอยู่ไหนไอ้พา
หยิบการ์ดที่เป็นเกรด2หรือสูงกว่าที่เป็นซากดาวเคราะห์ขึ้นมือหนึ่ง
ไม่รู้ว่ากล่องมันนาน
เมื่อวานที่ส่งมาคืออะไร
ใบที่เหลือทิ้งเลย
สาธิตอะ
แม่ง
โอ้โห สุดยอดมากเลยในการทิ้ง trigger สามใบออกจาก deck
ทีนี้ มันอยู่ที่
กิฟเหรอ
skill บวกตัวเอง 10,000แลกกับที่ให้ vanguard คู่แข่ง
เอาเอฟนี่เหรอมันคือเอซี่ป่ะ
drive เพิ่มขึ้น 1จาก
เออ
ว้าว
นั้น skill ของบันเขาระบาหนึ่ง
คืออะไรไม่กล่องมันหนักวะ
เปลี่ยนแปลงผล trigger ของทุก trigger ครับ
ครับ
เอาแล้วนะอีคีบาคเซ่ บันลิงเกอร์โจมตีใส่ vanguard 24,000
กี่ได้
ได้สองได้
ไม่ป้องกัน
เขาวินได้ Critical trigger ฮ่าฮ่าแล้วมึงเช็คได้ฮิวแล้วก็มึงก็ตายยังไงล่ะคีวัน พลังไอ้นี่ ไอ้นี่เลย เอาฮิวมาให้หน่อยหนึ่งใบดี
สอง damage ครับ เช็คใบที่หนึ่ง
ไอคิวเขากลับแพ้
เช็คใบที่สอง
ว่าโถไอ้เหี้ยนี่แม่งบอดชิบเป๋งเลย
ไอ้นี่แมงบอดชิบเป๋งเลย
33,000การ์ด
เย้
ไอ้นี่แมงบอดชิบเป๋งเลย ชอบคนใดไม่ออกครับ
intercept กา20,000 38,000
ไอ้ 23,000 31,000วันการ์ด
31,000 vanguard
นี่แม่งเช็คบอร์ดเกิน
28,000 38,000
จบ turn คนนี้จะบวก10,000ครั้งตลอด
Stand มือกี่ใบครับ
3ใบแล้วนั้น เอาแล้วนะ
and draw
แม่งเช็คบอร์ดเกิน
เล่นยังไงก็ได้ให้ไม่เช็คฮิวสินะ
ใช่ห้ามเช็คฮิวเด็ดขาด
พี่สลิมไม่ของกูเหรอ
เหรอไอ้เจมบอกพี่สลีปไอ้เจมบอกซื้อสลีปอ่ะ
เอาแล้วนะฮิวของแกจะอยู่ใบไหนกัน
คนละคนเลยของกูเป็นรูปโปรไฟล์แมวเหมือนกันแต่มันไม่
สาม มือมีสามใบ
3ใบ
เมื่อกี้เช็คได้หนึ่งคริ
ชื่อเหี้ยอะไรวะตัวที
เช็คได้หนึ่งคริอย่างนั้นเหรอ
ไม่กล้าแวนตีซะแล้วเลย บวกได้ให้ด้วย
ทำไมไม่เช็คคีไปเลยว่าจะได้จบๆไปเลยใช่ไหมต้องมาลุ้นฮิวด้วย
หนึ่งขี้กะมืออะไรไม่รู้ ไม่นะ เนี่ยตัวเพิ่มได้
โอกาสออกฮิวของมึงนะมันเพิ่มขึ้นแล้ว
ไล่ก่อน
สาธิต ธาราธร
แซนทูรี่การ์ดดราก้อน
ธนาธรเหรอ
ธนาธร
อิมาจินารีกิฟ ฟอร์ด
น่าจะสาธิตนี้มั้งเตรียมซื้อมา
อ๋อคนละคน
รูปแมวไหม
ผมรูปแมวเหมือนกัน
ทำไมกูต้องมาลุ้นกับมึงด้วยเนี่ยไอ้เหี้ย
ไหนๆแกก็เหลือ ไอ้นี่น้อยแล้วสินะ ฉันจะขอทุ่มทุนหมดหน้าตักเลย
ก็มาดิวะเย็ดแมว
เข้า
เสียบาตเบ
บัสเตอร์เบสสกิลครับ
เชียนี่
เคาน์เตอร์บาสโซบาส
ร้ายมาก
ยิง บรรยากาศแถวหน้าเลย
เอ้ย
เออ
ไม่นะ
เข้าวิลิวาโลครับสกิลหนึ่งเคาน์เตอร์บาสโดดเกียร์สองลงช่องว่างครับ
เฮ้ยรีดเด็กให้ผมเหรอรีดเด็กให้ผมเหรอ
ได้รีเดคให้เลย
แล้วแกจะเสียใจ
เขาจะเลียตีน
ได้ไปแล้วเรียกตีกู
เชี่ยวพวกคีย์บอร์ดอย่างเงี้ย
ยิงเอาแวนตีดิวะ
เออน่าจริงของวันไหลวะ
ไม่เชื่อมั่นในตัวเองเท่าไหร่
เราได้บอร์ดพี่หรอ
หลังจากนั้นเขาเบลซาว
สายฝน
สกิลของเบลซาวแวน เป็นแซนทูรี่การ์ดพลังเพิ่มขึ้น 5,000 ตามเกียรติ
แม่งเลยตีแรงชิบหาย
ไอเล่นเอ็ก
ซิวบวก 5,000 ไม่มีดำไง
รออะไรพร้อมก่อนอันตราย
ฮ่าฮ่าทำแล้วเขาฉันจะทำยังไงดีนะที่จะเอาแวนการ์ด
Thank you
ดีไหม
เฮ้ยกลัวอะไรแวนตีเลย
เอาเลยโอ้โหวัดใจเลย
ก็วัดมาเลย
ก็จริง
เราชอบมีมอยู่แล้วมีมอ่ะรู้จักไหม
ก็วัดมา
แต่เขา
skill เบ
เลย
เล่นฮามาก
ซา บวกพลังแซนทอรี่การ์ด10,000และหงายหนึ่ง dam เมื่อไม่มี dam หงาย
เอาดิวะ
เอาตอนหลังก็หายปะ
ใช่พลังหงาย
แต่เพิ่มแล้วเหมือนเดิม
เดี๋ยวเพิ่ม
ปิดแน่จริงก็เข้ามา
แน่จริงก็เข้ามาว่ะ
ไม่แน่จริงก็เข้ามาไม่ป้องกัน
Twin drive first check buster ดาว
บอดสนิท
second check ได้แล้ว critical
ไอเชียดีแม่เช็คบอร์ดชิ
หนึ่ง
trigger
บหาย
แดม
อ้า
พลังให้
-1 คลิ
แวนการ์ดเลยแต่ลดหนึ่งขีด
เฮ้ย
แกไม่รอดแน่
เชียแม่งเช็คบอร์ดชิบเหง
ไม่มีฮิวเว้ย
เช็คอีก2ได้แหละได้ดอโหทิ้งมือหนึ่งได้
เกียเช็คบอร์ดชิบเหงเลย
คุณยังไม่สัมผัสเลยดิไม่ใช่เรทพิเศษ
อ๋อไม่ได้ใส่ของหรูอ่ะ
ใส่ใบธรรมดา
นี่สั้นเกินนะสองเกต
แชนแนลเดอะโจ๊กเกอร์ทีวีต้องหรูดูเลยครับ
เดี๋ยวกูก็โลเคออสไม่รู้นะ
เอาเหรอ บังคับปะดิบังคับหรูด้วยเหรอ
ต้องฟูอาร์ต